เรื่องย่อซีรีส์เลือดมังกร ตอนเสือ ผู้สูญเสียความซื่อสัตย์เหมือนสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งหัวใจของตัวเอง พรบ รุ่งเรืองไพศาลสิริ ทายาทเถ้าแก่เซียะ เจ้าของสัมปทานเกาะรังนกใหญ่ทางภาคใต้ ถูกคนร้ายลอบสังหารขณะอยู่บนเรือรับจ้างกลางทะเล แต่บุพเพอาละวาดชักนำให้เขาได้พบกับวันวิสา สาวหน้าใสโลกสวย ที่ต้องพลอยรับลูกหลงผจญกรรมไปกับเขาด้วย เรือที่ทั้งคู่โดยสารมาถูกมือมืดโจมตีด้วยระเบิด พรบกับวันวิสาว่ายน้ำไปขึ้นเกาะร้าง ต้องขวนขวายดำรงชีพเพื่อเอาชีวิตรอด ทั้งสองใช้ชีวิตตามมีตามเกิด ได้เรียนรู้และพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่ความไว้วางใจกัน ดอกรักค่อยๆผลิบานในใจของหนุ่มสาวทั้งคู่อย่างช้าๆ โดยที่ทั้งสองต่างไม่รู้ภูมิหลังของอีกฝ่ายว่าเป็นใคร เถ้าแก่เซียหรือไพศาล หัวหน้าแก๊งเสือกับสุพรรษาแม่ของพรบ ตกใจกับข่าวการหายสาบสูญของพรบ สั่งให้มงคลและโชคทวี ลูกน้องคนสนิท ออกตามหาพรบด้วยความหวังอันริบหรี่เต็มทน หมายมั่นปั้นมือจะต้องสืบให้รู้ให้ได้ว่า คนที่คิดปองร้ายหมายชีวิตพรบเป็นใคร และหนึ่งในผู้ต้องสงสัยก็คือเถ้าแก่บรรลือ หัวหน้าแก๊งมังกรทอง ซึ่งเป็นคู่แข่งค้ารังนกนั่นเอง เนื่องจากเถ้าแก่บรรลือเคยแสดงท่าทีต้องการช่วงชิงสัมปทานรังนกบนเกาะใหญ่ของแก๊งเสือ ถึงแม้พรบกับวันวิสาจะมีโอกาสได้อยู่ร่วมกันบนเกาะได้ไม่นาน แต่ทั้งสองก็ต้องทนแดด ทนฝน อดมื้อกินมื้อมาด้วยกัน ทั้งสองต่างใช้ชื่อปลอม ไม่ยอมบอกชื่อจริงของกันและกัน พรบบอกว่าตนเองชื่อจู ส่วนวันวิสาบอกว่าตนเองชื่อจิ๋ม พรบต้องหักใจไม่ให้อยู่ใกล้วันวิสาหลายครั้ง เพราะเขาอดยอมรับกับตนเองไม่ได้ว่า ลึกๆในใจก็ชอบวันวิสาอยู่ไม่น้อย ทั้งคู่ต้องหลบกระสุนจากการไล่ล่าของคนร้ายหลายครั้ง ดังคำซินแสง้วงได้ทายทักโชคชะตาของพรบไว้ว่า พระจันทร์จะอุ้มพยัคฆ์ วันวิสาก็เปรียบเหมือนพระจันทร์ ตราบใดที่วันวิสาอยู่ใกล้พรบ พรบจึงปลอดภัยไปได้ทุกครั้ง พรบกับวันวิสาได้รับการช่วยเหลือกลับมาได้ ไพศาลเอาตัวพรบกลับบ้าน ส่วนวันวิสาร่างกายอ่อนแอหนัก ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ทั้งสองถูกจับแยกออกจากกัน ต่างก็คิดถึงกัน แต่ไม่กล้าเล่าเรื่องความเป็นไปให้แก่พ่อกับแม่ฟัง เถ้าแก่เสียกับสุพรรษาเตรียมจับคู่พรบให้แต่งงานกับวาริน ลูกสาวนายธนาคารใหญ่ เพื่อความมั่นคงทางด้านการเงินของวงตระกูล และวารินก็เพียบพร้อมที่จะเป็นสะใภ้ของตระกูล แต่พราวตากับพรีมพี่สาวและน้องสาวของพรบดูออกว่าพี่ชายไม่ได้มีท่าทีว่าจะสนใจวารินเลย เขาแอบมอบหัวใจไว้กับวันวิสา สาวแปลกหน้าลึกลับไปเสียแล้ว เช่นเดียวกับวันวิสาที่ถูกพ่อแม่จับคู่ดูตัวกับประยูร ลูกชายแก๊งหมีขาว แต่วันวิสาก็ปฏิเสธเพราะตนมีความรักอยู่แล้ว พรบกับวันวิสาได้นัดพบกัน ทำให้รู้ความจริงว่าวันวิสาเป็นลูกสาวของเถ้าแก่บรรลือ คู่ปรับคนสำคัญของครอบครัวเขา ความรักของทั้งคู่ที่เหมือนจะลงเอยด้วยดี ต้องแปรเปลี่ยนกลายเป็นรักในรอยแค้น และถูกกีดกันสารพัด ประกอบกับธุรกิจส่งออกรังนกไปเมืองจีนมีปัญหา ถูกคู่ค้าตีกลับ เนื่องจากพบว่ารังนกถูกย้อมไนเตรตให้กลายเป็นรังนกแดง ขณะเดียวกัน บดินทร์พี่ชายของวันวิสาก็ถูกคุกคามปองร้าย ยิ่งทำให้ความร้าวฉานระหว่างสองตระกูลยิ่งบาดหมางถึงขั้นแตกหัก พรบพยายามที่จะตัดใจจากวันวิสา เนื่องจากต้องสะสางความแค้นของสองตระกูล ที่ถูกมือที่สามอยู่เบื้องหลัง คอยยุยงปลุกปั่นให้แก๊งเสือและแก๊งมังกรทองต้องห้ำหั่นกันเอง ความเข้าใจผิดระหว่างสองครอบครัวทำให้พรบกับวันวิสาเริ่มหมางใจกัน ประยูรพาวันวิสาไปเที่ยวฉัวเทียนเหลา พบกับพรบที่มากับวาริน แต่ไม่ทันที่พรบกับวารินจะได้พูดคุยกัน ก็เกิดการยิงถล่มที่ฉัวเทียนเหลา พรบพาวันวิสาหนีไป ทั้งประยูรและวารินมัวแต่ห่วงความปลอดภัยของตนเอง เลยไม่ทันได้เห็นว่าพรบกับวันวิสาหายไปด้วยกัน บรรลือและรินบอกกับประยูรว่าวันวิสาไปค้างบ้านเพื่อน ประยูรไม่อยากจะเชื่อ พรบพาวันวิสา มาขังอยู่ในกระท่อมที่เกาะรังนก โดยมีจูเด็กชายบนเกาะคอยดูแลวันวิสาอีกด้วย วันวิสากระจ่างคราวนี้นี่เองว่าพรบเอาชื่อจูมาจากไหน จากเด็กบนเกาะนี้นี่เอง จูบอกว่าวันวิสาเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้เข้ามาที่เกาะ เพราะพรบไม่ให้ผู้หญิงขึ้นมาบนเกาะ บอกว่าจะเกิดสิ่งไม่ดีขึ้น วันวิสาลงไปอาบน้ำที่น้ำตก พรบตามลงมาอาบน้ำด้วย พร้อมกับสั่งให้วันวิสาถูหลังให้อีก วันวิสากับพรบอยู่ด้วยกันบนเกาะ กินข้าว นอนบ้านเดียวกัน ถึงแม้พรบจะแกล้งร้ายใส่วันวิสา แต่เขาก็ไม่ได้คิดร้ายดังที่ปากว่าไป วันวิสาหาทางจะหนีกลับบ้าน แต่ก็ถูกพรบจับได้เสียก่อน เลยถูกลากตัวกลับมาที่กระท่อมอีกครั้ง พรบขึ้นไปบนฝั่งเพื่อสืบเรื่องราวของการจัดส่งรังนก เพราะคาดว่าน่าจะมีมือที่สามคอยใส่ร้าย แต่พรบกลับถูกยิงเสียก่อน คืนนั้นพรบจึงไม่ได้กลับไปที่กระท่อม ทำให้วันวิสารู้สึกว้าเหว่มากที่ไม่มีพรบอยู่ใกล้ๆ พรบเริ่มสงสัยว่าคนที่ปองร้ายน่าจะเป็นคนใกล้ตัว เพราะนอกจากพ่อและแม่แล้วไม่มีใครรู้ว่าพรบอยู่ที่เกาะรังนก จึงโทรกลับไปหาไพศาล พรบกับไพศาลเริ่มหาทางจับคนร้ายตัวจริงให้ได้ รังนกของพรบถูกส่งเข้ากรุงเทพวันเดียวกับรังนกของบ้านบรรลือ เฮงแกล้งพูดใส่ร้ายทั้งสองฝ่ายให้เข้าใจผิดกันมากขึ้น รถขนรังนกของพรบถูกจี้ รถของบรรลือก็โดนด้วย พรบกับภาษีตามไปดู ก็รู้ว่าเป็นคนร้ายสลับเอารังนกปลอมใส่รถของบรรลืออยู่ เพื่อโยนความผิดให้พรบ เมื่อกลับมาที่เกาะรังนก วันวิสาก็ป่วยหนัก พรบเฝ้าดูแลป้อนข้าวเช็ดตัวให้ทั้งคืน ความรักในใจของพรบยิ่งก่อตัวมากยิ่งขึ้นทุกวัน ในขณะที่เขาเองก็รู้ว่าความรักครั้งนี้ไม่อาจเป็นไปได้ สุดท้ายพรบจึงตัดสินใจปล่อยให้วันวิสากลับไปบ้าน โดยหัวใจที่แตกสลาย เขาให้ภาสิทธิ์ขับเรือไปส่ง หลังจากนั้นพรบจึงนั่งเรือตามไป แล้วก็ถูกยิงจนตกทะเลไปในที่สุด พรบโทรหาไพศาล วางแผนหลอกทุกคนว่า พรบตายเสียแล้ว ไพศาลลงไปหาพรบที่เกาะรังนก อ้างว่าไปรับศพของพรบ ไพศาลจึงรู้ว่ามีมือที่สามทำให้ไพศาลกับบรรลือเข้าใจผิด และคนร้ายพยายามจะฆ่าพรบ ให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจผิดกัน วันวิสารู้ข่าวก็ร้องไห้เสียใจหนัก ที่ศาลเจ้าสินแสง้วง ทรงกลดโผล่มา มอบของที่ว่าพรบฝากไว้ให้วันวิสา เป็นสร้อยที่วันวิสาเคยทำให้พรบตอนที่อยู่บนเกาะด้วยกัน ยิ่งทำให้วันวิสานึกถึงพรบมากยิ่งขึ้น ไพศาลเริ่มเดินตามแผน ทำทีเป็นไล่มงคลออก เพื่อไปสืบข้อมูลคนร้ายมือที่สาม พราวตาเป็นห่วงมงคล แอบไปหามงคลหลายครั้ง เพราะทั้งสองมีใจต่อกันตั้งแต่ตอนที่มงคลอยู่ที่บ้านของไพศาลนั่นเอง ที่บ้านไพศาลเหลือเพียงโชคทวีที่คอยเฝ้าดูแลไพศาลอย่างใกล้ชิด โดยมีพรีมเป็นสะพานเข้าถึงตัวไพศาล เล้ง ลอบไปหาอาเฮงที่ฉัวเทียนเหลา ทำให้หยกมณีรู้ว่าเฮงกับเล้งมีแผนการชั่วด้วยกัน มงคลทำทีไปสมัครงานกับเฮง และให้ทำงานใกล้ชิดกับเฮงในที่สุด บรรลือกับรินเร่งรัดให้วันวิสาแต่งงาน วันวิสาไม่อยากทำให้พ่อแม่เสียใจ จึงตกลงใจแต่งงานกับประยูรในที่สุด พรบทนซ่อนตัวไม่ไหว เพราะกลัวจะสูญเสียวันวิสาไป จึงลอบมาหาที่บ้าน วันวิสาดีใจมากที่พรบยังมีชีวิตอยู่ แต่ก็ไม่รู้จะตัดสินใจอย่างไรกับโชคชะตาของตัวเอง ในวันแต่งงานของวันวิสา ประยูรเฝ้าประกบวันวิสาไม่ห่าง พรบทนไม่ได้ไปฉุดวันวิสาออกมาจากงาน แล้วพามาอยู่ที่บ้านเช่าด้วยกัน พรบอยู่กับวันวิสาแบบจนๆ ให้วันวิสาหุงหาอาหารให้ แถมยังให้วันวิสารับจ้างซักผ้า เพื่อหารายได้เข้าบ้านอีกด้วย เพราะปัจจุบันคนชื่อพรบได้ตายจากไปแล้ว เหลือเพียงแต่ผู้ชายจนๆคนหนึ่งเท่านั้นที่จะร่วมชีวิตกับวันวิสา วันวิสาจนใจกับสิ่งที่เป็นไป ยอมรับสภาพทุกอย่าง พรบแอบเสียใจที่ต้องทำให้วันวิสาต้องเจอเรื่องราวร้ายๆเรื่อยมา หยกมณีเอาข้าวปลาอาหารมาฝากวันวิสาที่บ้าน ก็ยิ่งทำให้วันวิสาน้อยใจไปใหญ่ ที่รู้ว่าพรบกับหยกมณีสนิทสนมกัน ประยูรร้องไห้เสียใจใหญ่ เพราะอยากได้เมีย ประกิตแค้นใจจัด เหมือนถูกตบหน้า ไม่ญาติดีกับครอบครัวของบรรลืออีกต่อไป ประกิตไปเซ็นสัญญาร่วมทุนกับเฮง โดยที่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเฮงมีนายใหญ่ ซึ่งก็คือเสี่ยเล้งนั่นเอง ด้านโชคทวี ก็หลอกให้พรีมเอาตัวเลขทางบัญชีของไพศาลมาให้ตนเองดู จึงรู้ราคาที่ไพศาลจะเข้าร่วมประมูลรังนก โชคทวีรีบเอาไปให้เสี่ยเล้งดู แลกกับตำแหน่งใหญ่โตที่เล้งอ้างว่าจะยกให้โชคทวีหากดำเนินการตามแผนล้มล้างแก๊งเสือของไพศาลและพรบสำเร็จ ทำให้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเขานั่นเองที่เป็นไส้ศึกทำให้ครอบครัวของพรบพบกับความเดือดร้อน รินมาไหว้พระที่ศาลเจ้าซินแสงวง บดินทร์พบสุพรรษากับพรีมมาด้วยกัน ปรินกับสุพรรษาปรับทุกข์กันตามภาษาผู้หญิง ส่วนพรีมก็ไม่ยอมพูดดีกับบดินทร์ เพราะเห็นว่าเป็นลูกชายของครอบครัวบรรลือ แต่บดินทร์ไม่ถือโทษ กลับชอบต่อปากต่อคำกับพรีมอีกต่างหาก ที่งานประมูลสัมปทานเกาะรังนก ประยูร ประกิต เฮงมาด้วยกัน ทั้งไพศาลและบรรลือก็มาด้วย เฮงนึกว่าตัวเองประมูลสัมปทานรังนกได้ แต่กลับกลายเป็นบริษัทของพรบที่ได้ไป โชคทวีแทบช็อก เมื่อเห็นหน้าพรบ เพราะเขาเองเป็นคนยิงพรบตกที่กลางทะเล ประยูร ประกิตเซ็งจัดที่เข้าข้างเฮงเลยมองหน้าครอบครัวของพรบไม่ติด เฮงพยายามจะคัดค้านการที่พรบได้ประมูลเกาะรังนกไป พรบเลยพาทุกคนทั้งไพศาล เฮง ประกิต ประยูร มงคล บรรลือ บดินทร์ ไปที่โกดังเก็บรังนกของเฮง พบผงไนเตรตที่เฮงใช้ย้อมรังนกของไพศาลและบรรลือส่งไปขาย เพื่อกลั่นแกล้งเฮงหมดทางรอด พรบพยายามถามว่ามีใครบงการอยู่เบื้องหลังเฮง แต่ไม่ทันที่เฮงจะพูดอะไร เขาก็ถูกคนร้ายฆ่าปิดปากเสียก่อน ซึ่งก็คือโชคทวี ซึ่งดักซุ่มอยู่นั่นเอง ไพศาลกับบรรลือปรับความเข้าใจกันได้ในที่สุด บดินทร์เริ่มเห็นความเข้มแข็งเฉลียวฉลาดของพรบ กลายเป็นความนับถือที่พรบสามารถคลี่คลายเรื่องราวทุกอย่างได้ สุพรรษาดีใจมากที่ได้เห็นหน้าพรบอีกครั้ง แต่วันวิสากลับยิ่งเศร้าใจ เมื่อหยกมณีกลับมาเก็บเสื้อผ้าให้พรบและบอกให้วันวิสาอยู่ที่นี่ต่อจนกว่าจะสิ้นเดือน แต่พรบจะไม่กลับมาอีก วันวิสาหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง กลับไปบ้านด้วยหัวใจแตกสลาย บรรลือไม่ถือโทษโกรธวันวิสาอีกต่อไป กลับตรงเข้าไปกอดอย่างให้กำลังใจ รินเศร้าใจมาก กับโชคชะตาของลูกสาวตนเอง หยกมณีเตือนพรบว่าไม่ควรลองใจวันวิสาหนักเกินไป กลัวว่าเธอจะโกรธจนไม่สามารถให้พรบอีก เล้งแค้นใจจัดที่แผนการเรื่องประมูลรังนกที่ส่งเฮงไปเป็นนายหน้าไม่สำเร็จ จึงสั่งให้โชคทวีจับตัวพรีมมา พรบมาช่วยน้องสาว โชคทวีจะยิงพรบ แต่มงคลมาช่วยไว้เสียก่อน พรบจึงเปิดเผยว่า แท้ที่จริงเขาไม่เคยไล่มงคลออก แต่เป็นคนวางแผนให้มงคลไปสืบเรื่องราวของเฮงเพื่อต้องการให้รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง แล้วก็รู้ด้วยว่าโชคทวีให้ใช้พรีมเป็นเครื่องมือทำร้ายครอบครัวของตนเอง พรีมเสียใจมากที่ตัวเองไม่รู้เรื่องอยู่คนเดียว ที่สำคัญโชคทวีไม่เคยรักเธอเลย โชคทวีจนมุมในที่สุด ตัดสินใจยิงตัวตายหนีความผิด สุดท้ายพรบจึงไม่สามารถสาวถึงตัวคนร้ายตัวจริงได้ ว่าที่แท้คือเล้งนั่นเอง พรบพาไพศาลสุพรรษามาหาบรรลือและรินที่บ้าน แต่วันวิสากลับหนีหน้าไม่ยอมพบหน้ากับพรบ เพราะยังเสียใจที่พรบทิ้งให้เธออยู่ที่บ้านเช่าเพียงลำพัง แล้วพรบก็จากมาโดยไม่ล่ำลาเหมือนไม่มีเยื่อใยต่อกัน ยิ่งเมื่อรู้จักแม่ว่าพรบจะแต่งงาน วันวิสาก็ยิ่งเสียใจ คิดว่าพรบอยากแต่งงานกับวาริน รินอึ้งพูดไม่ออก ไม่รู้จะอธิบายยังไง พรบเองก็เสียใจ แต่ไพศาลกับบรรลือไม่ย่อท้อ วางแผนจะให้พรบกับวันวิสาลงเอยกันให้ได้ พรีมเสียใจมากที่ถูกโชคทวีหลอกเรื่อยมา เธอมีโอกาสได้พบกับบดินทร์ บดินทร์พยายามพูดให้กำลังใจพรีม แต่ทั้งสองก็ต้องเถียงกันได้ทุกทีไป บดินทร์ไม่ถือโทษ ยิ่งเถียงกันเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็งอกงามขึ้นเรื่อยๆ ส่วนมงคลก็กลับมาทำงานที่บ้านไพศาลเหมือนเดิม พราวตาดีใจมาก ที่เธอเองก็มองมงคลไม่ผิด สุดท้ายไพศาลก็ยกพราวตาให้กับมงคล คณินทร์ทรงกลม ไทม์รู้สึกเห็นใจพรบไม่น้อย จึงหาทางช่วยพรบ ยิ่งเมื่อเห็นวันวิสาเสียใจ ทั้งคณินทร์ทรงกลม ไทม์จึงยุให้วันวิสาเอาคืนในสิ่งที่พรบเคยทำกับวันวิสาไว้ ทั้งฉุดวันวิสาไปจากงานแต่ง ทั้งเอาตัวไปซ่อนที่เกาะและที่บ้านเช่า ให้วันวิสาไม่ยอมแพ้แก่เจ้าเสือพรบ วันวิสายิ้มทั้งน้ำตา หาทางออกให้กับตนเอง ในวันแต่งงานของพรบและวาริน วันวิสาตัดสินใจเอาปืนจี้ตัวพรบออกจากงานแต่ง บอกว่าพรบคือผู้ชายของเขา วันวิสาพาพรบไปที่เกาะ แต่คราวนี้เธอกลับเป็นฝ่ายบังคับขู่เข็ญพรบทุกอย่าง ทั้งให้พรบซักผ้า หุงหาอาหาร คอยปรนนิบัติวันวิสาอย่างดี เพื่อแก้แค้นสิ่งที่พรบทำให้เธอต้องเจ็บช้ำน้ำใจ วันวิสาบังคับให้พรบต้องกินพริกเป็นชาม เธอเองก็เสียใจไม่ต่างกัน ทำไปพร้อมกับน้ำตา จึงทำให้พรบรู้ว่า สิ่งที่เขาได้ทำกับวันวิสาไปนั้น รุนแรง และก็สร้างความเจ็บปวดให้วันวิสาครั้งแล้วครั้งเล่า สุดท้ายทั้งพรบและวันวิสาก็ปรับความเข้าใจกันได้ในที่สุด พรบโอบกอดวันวิสาและสัญญาว่าจะไม่ทำให้เธอเจ็บช้ำน้ำใจอีก วันวิสาเองก็ยอมรับว่าไม่เคยรักใครเท่าพรบ ทั้งสองสัญญาว่าจะครองคู่กันตลอดไป